ครับก็ต้องจริงๆต้องเรียนเบื้องต้นก่อนนะครับว่า จริงๆแต่ละข่าวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อจิตใจคนไม่เท่ากันนะฮะ
ค่ะ
บางคนอาจจะร้องไห้บางคนอาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นอารมณ์เดิมของแต่ละคนครับบางคนอาจจะวิตกกังวลง่ายเพราะว่าฟังข่าวแล้วกลัวจะเกิดเหตุกับตัวเองกลัวจะเกิดเหตุกับครอบครัวของตัวเอง
อืม
หรือว่าฟังแล้วเอามีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงกับข่าวเช่นถ้าอย่างเหตุการณ์รถบัสต่ออาจจะมีลูกที่อยู่ในวัยเดียวกับ
อืม อาเหมือนเด็กอาค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยพอเชื่อมโยงตัวเนี้ยก็จะรู้สึกผลกระทบทางจิตใจก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าจะรู้สึก
ค่ะ
สงสาร
ค่ะ
ก็มีอารมณ์ร่วมตรงนี้เยอะหน่อยนะครับหรือว่า
ค่ะ
บางคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์หรือว่ามีความสูญเสีย ในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นมาก่อนในอดีตตรงนี้ก็จะมีผลกระทบเยอะขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เท่าที่จับอารมณ์ความรู้สึกของคนในสังคมได้ก็มีทั้งอารมณ์หดหู่เนาะ
อืม
อารมณ์หดหู่เศร้าใจกังวลกลัวสิ้นหวัง
อืม
แล้วก็หลังๆนี่ก็จะช่วง 2-3 วันนี้ก็จะเริ่มมีอารมณ์โกรธ
อืม
เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
น่าจะเป็นอารมณ์หลักเลยนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นแบบปกติมันเป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะสำหรับคน
ค่ะ
ที่รับฟังข่าวหรือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่มันมีพฤติกรรมบางอย่างเกิดขึ้นตามมานอกเหนือจากอารมณ์นะครับเช่น ไม่สามารถที่จะดึงตัวเองออกจากอารมณ์ตรงนั้นได้เลยนะครับไม่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้อยู่แม้ว่าจะเคยทำกิจกรรมที่เคยทำแล้วตัวเองเพลิดเพลินมีความสุขมาก่อนเนี่ยพอดูข่าวนี้แล้วทำแล้วก็ไม่กลับมาเพลิดเพลินเหมือนเมื่อก่อน หรือว่าบางคนเนี่ยพอติดตามข่าวทางสื่อออนไลน์แล้วไม่สามารถอยู่ติดตามได้นะต้องไถมือถือไถหน้าจอตลอดเวลาเพื่อที่จะตามข่าว นะครับหรือว่า บางคนเป็นอาจจะเป็นเด็กที่ว่ารับฟังข่าวแล้วไม่สามารถสื่อสารความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้เนาะโดยเฉพาะเด็กเล็ก นะครับ
อืม
ซึ่งการจัดการกับความรู้สึกตรงนี้ครับก็ ต้องบอกว่า รับรู้มันครับรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าเป็น ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้ถ้าเรารู้สึกยังไงเราสามารถแสดงออกได้นะครับ
อืมอืม
ทีนี้ นอกเหนือจากรับรู้ยอมรับตัวเองแล้วก็สามารถแสดงออกได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องยอมรับในปฏิกิริยาที่คนรอบข้างแสดงออกด้วยนะครับ
เออ
ต้องบอกว่าการแสดงออกได้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนแสดงออกมากรู้สึกมากเสียใจมากอย่างที่คุณอรุณรัตน์บอกว่าบางคนฟังแล้วร้องไห้เลย
อืม
มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนอ่อนแอเนาะไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนจิตใจที่อ่อนแอไม่เข้มแข็งหรือว่าบางคนแสดงออกน้อยไม่ร้องไห้ไม่ได้แบบแสดงความรู้สึกหดหู่ออกมามากก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ อา
นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกได้เลยว่าการแสดงออกต้องยอมรับนะว่าไม่มีอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับ
อา
แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่อารมณ์มันท่วมท้นมากเนี่ยสิ่งสำคัญอันดับแรกคือต้องดึงสติกลับมาก่อน นะครับ
ค่ะ ทีนี้มีวิธีการประเมินยังไงคะว่าเอ๊ะเรารู้สึกว่ามันจะเกินไปแล้วสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยรู้สึกมันเยอะไปเนี่ยมันจะอะไรที่จะเป็นตัวประเมินได้คะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆ ดูได้เลยครับว่ามันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตเราหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเรา ไถมือถือจนเรานอนไม่หลับหรือว่าเรามีความ อ่านแล้วมีความกังวลมากจนรู้สึกว่าจิตใจมันหดหู่มากนะครับ
อืม
ทำงานก็สมาธิไม่ค่อยดีใจลอยนะฮะหรือว่า
อืม
เริ่มที่จะความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเริ่มแย่ลงเริ่มแบบหดหู่มากไม่ค่อยอยากคุยกับคนรอบข้างเริ่มซึมลงเริ่มแยกตัวอันนี้ก็ถือว่าเมื่อใดก็ตามที่มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเยอะไปแล้วก็ควรที่จะเอาตัวออกห่างนะครับหรือว่าลดการเสพสื่อให้น้อยลงนะครับ
อืม อืม อืมค่ะนะคะก็ ลองตรวจสอบตัวเองก็คือถ้ามีความรู้สึกหดหู่มากแยกตัวจากสังคมสิ่งที่เคยทำได้ทำได้น้อยลงสิ่งที่เป็นความชอบเรารู้สึกว่าความรู้สึกนั้นมันไม่เหมือนเดิมอย่างงั้นพอได้ไหมคะคุณหมอคะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะทีนี้วัยไหนคะที่มักจะเกิดภาวะแบบนี้ค่ะค่ะ
อ๋อจริงๆจริงๆผลกระทบที่มันเกิดได้ทุกวัยนะครับแต่ว่าก็อาจจะการจัดการกับอารมณ์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ถ้าเกิดมีอารมณ์ลักษณะนี้ส่วนใหญ่เขาก็สามารถพูดคุยกับคนรอบข้างได้
ค่ะ
นะบอกคนรอบข้างบอกคนในครอบครัวได้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาหดหู่ยังไง
ค่ะ
การพูดการคุยเนี่ยมันจะเป็นการระบายความรู้สึกออกทางหนึ่งแต่ว่า ส่วนใหญ่กลุ่มที่มักจะเป็นปัญหาก็คือกลุ่มที่เป็นเด็กนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยการแสดงออกความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโต
อืม
นะครับนี่เป็นเด็กเล็กๆเนี่ย เราอาจจะต้องถ้าเกิดว่าเด็กเขารับรู้ข่าวแล้วพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปดูเขาซึมลงดูเขากังวลดูเขาไม่สบายใจนะครับเราก็
อืม
พ่อแม่เนี่ยถามเขาได้เลยนะครับว่าหนูรู้สึกยังไงบ้างเวลา
อืม
ทราบข่าวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเด็กแสดงออกด้วยความรู้สึกที่เหมาะสมนะเช่น
ค่ะ
หนูสงสารครอบครัวเขาหนูสงสารเพื่อนเขาที่ต้องสูญเสียคนที่เขารัก
ค่ะค่ะ
อันนี้เราก็ชื่นชมเด็กเลยว่าหนูเป็นคนที่มีความเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเอาใจความรู้สึกคนอื่นก็ขอชื่นชมตรงนี้นะครับแล้วก็จะใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสสอนลูกหลาน
อืม อืม
เราเลยเนาะในการดูแลตัวเองเช่นอย่างปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีสื่อที่สร้างสรรค์เนาะก็จะมาอธิบายว่าถ้าเกิดว่าติดอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการทุบกระจกยังไงใช้เครื่องไม้เครื่องมือยังไงในการที่จะ
อืม
เอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์นั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งดีๆที่เราสามารถที่จะเอามาสั่งสอนลูกได้
อา ค่ะ อา
ถ้านึกภาพย้อนไปเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนนะครับ เราก็จะได้มักจะได้ข่าวว่าเด็กติดอยู่ในรถใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะ
แล้วก็ด้วยเรื่องของก
ค่ะค่ะ
ารสอนเด็กว่าถ้าติดในรถจะทำยังไงนี่แหละโดยเฉพาะหลักๆคือถ้าติดในรถเนี่ยต้องรู้วิธีในการเข้าไปบีบแตรให้คนรอบข้างรู้อะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่มีเป็นผอ.พนักงานขับรถก็ต้องมี checklist ในการเช็คเด็กอันนี้คือมันบางคนก็มองว่าเป็น
อืม
วัวหายและล้อมคอกแต่ว่าถามว่ามันมีผลกระทบในทางบวกกับเหตุการณ์ลักษณะนี้ไหมมันมีนะครับเนาะ
อืม
การสอนเด็กหรือว่าการวางมาตรการป้องกันต่างๆเนี่ยมันช่วยลดเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในลักษณะนี้ได้จริงๆนะครับเราก็จะสังเกตว่าช่วง
อ๋อ
2-3 ปีหลังเราก็จะไม่ค่อยได้ยินข่าวแล้วว่าจะมีเด็กติดอยู่ในรถแล้วก็เสียชีวิตจากการติดอยู่ในรถนะฮะเพราะว่าเราก็สอนเด็กตั้งแต่เด็กเขารู้ความเลยว่าถ้าติดในรถต้องทำยังไงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีผลกระทบเชิงบวกจริงๆนะครับถ้าเกิดเรามีการ
อืม อืม อืม
สั่งสอนบุตรหลานตัวเองในการที่จะดูแลตัวเอง
ค่ะ
step ต่อไปคือถ้าจัดการตัวเองไม่ได้ต้องเล่าให้คนอื่นฟังนะครับระบายให้คนอื่นที่พร้อมรับฟังเนาะต้องบอกเป็นคนที่พร้อมรับฟังมาด้วยนั่นก็หมายความว่าเป็นคนที่เขาสามารถที่จะ
ค่ะ
รับฟังอารมณ์ความรู้สึกเราได้แล้วก็สามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นเราได้นะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างดูมองไปมองมาแล้วไม่มีคนที่พร้อมจะรับฟังเราเราก็สามารถใช้ช่องทางสายด่วนสุขภาพจิตนะครับ123
อืม
นะครับโทรฟรี24 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยก็
ค่ะ
ทางกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมนะฮะไว้รองรับ
ค่ะ
กลุ่มคนที่รับทราบข่าวแล้วเกิดความไม่สบายใจจนไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ก็สามารถโทรไปขอรับคำปรึกษาได้นะครับ
อืมค่ะ1323นะคะค่ะค่ะ
ครับ